นี่กลับมาที่แอบรักออนไลน์เนาะเออจากอาทิตย์ที่แล้วฮือฮามากช็อตที่อารมณ์ร่วมในการเกลียดพี่พราว
เออ อ๋อพริบพราว
พี่พราวนะ ก่อนที่จะไปพูดถึงพี่พราวขอชื่นชมมันนี้ก่อนพี่เติ้ลคือเราดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะเอ่อการแสดงของพี่แอนกับพี่ปีเตอร์อะช่วงแรกๆอะ
ว่า
มันจะมี เขาเรียกว่าจังหวะไม่ได้สอดคล้องกันซะทีเดียวแต่ไม่ได้น่าเกลียดก็เลยไม่ได้เอามาจิก
ไม่ซิงค์อะเหรอไม่ซิงค์อะเหรอ
คืออย่างที่บอกเวลาเล่นเป็นละครทีวีอ่ะมันจะแบบมีกล้องรับใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางทีกล้องไม่ได้รับแต่อีกคนพูดอะไรเงี้ยแล้วมันทับทับกันบ้างอ่ะมันจะมีบ้างแต่ไม่ได้ขนาดที่รุนแรงมากก็เลยไม่ได้เอามาจิกอะไร
อ่า อ่าฮะ อ๋อ จ้ะ
แต่จะเอามาชื่นชมว่าหลังๆอ่ะพอเราดูไปแล้วเรานึกได้ประเด็นเนี้ยไม่มีแล้วนะ
อ๋อมัน
คือเหมือนกับว่าพอเขาทำงานด้วยกันแล้วเขาก็รู้จังหวะกันมากขึ้นอันนี้ชื่นชมนะครับ
ลื่นไหล แล้วก็ลื่นไหล จ้ะ
มันก็เลยทำให้การแสดงของคู่นี้มันอินมาก
<coughs>
เพลิดเพลินเหลือเกินไฮไลท์ของสัปดาห์ที่แล้วก็คือมันมีตอนที่มีคืนวันหนึ่งที่ที่บอสบอกว่าเดี๋ยวผมจะบอกคุณเองว่าทำไมคุณถึงไม่มีแฟนสักที เออ
ร้ายจัง
แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นก็เป็นแบบนี้ชมจ้ะ
ไม่ร้ายขนาดเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ Fifty Shades of Grey
อ๋อนี่คือมัดแล้ว
บอสมัดมือก่อน
แล้วแส้อยู่ไหนแส้
แล้วบอสก็บอกว่าไม่มีแซ่ไม่มีแซ่บอสก็บอกว่า
เปิดทีวีโดยที่ไม่ใช้มือปฏิบัติ
เปิดทีวีโดยไม่ใช้มือ
เปิดทีวีโดยไม่ต้องใช้มือ
ทำไงอ่ะ
ตอนแรกเรางงนะอะไรยังยังไม่เฉลยถ้าพี่รู้แล้วอย่าเพิ่งบอกนะ
ไม่รู้ไม่รู้นี่ยังนึกอยู่ทำไงวะ
เสร็จแล้วสยาก็เอาเท้ากด
อ่า
ก็เปิดได้ก็จบเราก็จะรู้สึกว่าเออสยาเก่ง
เปิดทีวีโดยไม่ต้องใช้มือยาก
อ่า
ไปด่านสอง
บททดสอบแรกของ
บอสก็ให้ข้อสองต่อข้อสองบอกว่า
ง่าย
อันนี้มัดมือไม่พอมัดเท้าด้วย
บอส
แล้วให้คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เวลาห้านาที
นี่บททดสอบที่สอง คุณจะต้องเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
ใช้มือใช้เท้าได้แต่ห้ามแกะที่
หืม
ถามว่าสยาทำได้ไหม
มัดไว้
ทำได้
คุณมีเวลา
ทำได้
อ๋อรู้แล้ว
ห้านาที
นางไปเอากรรไกรมาตัด
ห้านาที
ตัด
ชุดแล้วก็ใส่
บ้า
แล้ว
เป็นเดรสเกาะอกอะไรเรียบร้อยเป๊ะทันเวลาห้า
บอส
รู้ละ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 
นาทีของนางจบปึ้งเราตอนที่เราดูเราก็จะรู้สึกเอ้ยนางเก่งอีกหนึ่งครั้งด่านสามเปิดมาจากด่านสามบอสบอกว่าอ่ะ
อ่า
ให้คุณทำอาหารครั้งนี้จับไพ่หลังเลยเพราะข้างหน้าง่ายไป
ผมให้เวลาคุณ ครึ่งชั่วโมง ทำอาหารแล้วเราสองคน
ทำอาหารให้กิน
ทำในสภาพนี้เนี่ยนะ
จับมาด้านหลังให้ทำอาหารให้กิน
ใช่และไม่ใช่คนอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ
ซึ่งพี่ทายว่าสยาก็ต้องทำได้
ทำแบบกินได้ด้วย
ทำได้
หรือเปล่าใครจะไปทำให้บอสได้
วิธีที่นางใช้เปิดต่อไปครับ
จับเวลา
นางโทรไปหารันให้รันซื้อ
บอส
สวัสดีครับบอส
มาให้
อ๋อก็นี่ไงก็ยังก็แก้ปัญหาได้
เออเราก็จะรู้สึกว่าเออสัญญาเก่งจัง
ผมเอาอาหารมาส่งครับ
ซึ่งนี่แหละ
และทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่นางไม่มี
อาหาร
ไม่มีผัวเพราะว่า
แฟน บอสสรุปให้ฟังดังนี้ฟังกันเลยจ้ะ
และทำยังไงให้มีแฟนได้
ฟาดหน้า
และการที่ต้องมัดมือมัดเท้าเนี่ยมันช่วยอะไรเหรอบอส
ช่วยสิก็อย่างน้อยก็ทำให้เขาเข้าใจว่าอย่างแรกที่เขาควรจะทำคือขอความช่วยเหลือ
ฟาดหน้า
ขอความช่วยเหลือคืออะไร
อืม
นี่ไงแบบนี้ไง
ฟาดหน้า
ผู้ชายที่อยู่รอบข้างคุณที่คุณชอบเขาสนใจเขาหรือเขาสนใจคุณถึงไม่กล้าเข้ามาในชีวิตคุณ
เพราะคุณเก่งเกิน
เพราะคุณไม่มีช่องว่างให้เขาเข้ามาช่วยหรือแชร์
อืม
คุณทำทุกอย่างด้วยตัวเองทำไม่ได้ก็ดันทุลังทำไม่ได้
เออ
ดันทุลังทำไม่ได้ก็ส่งเมสเสจไปให้เพื่อนมาช่วย
คือยังไงก็ต้อง
ฟังต่อนะ
ซึ่งเขาอยู่ไกลมากผมนั่งอยู่ตรงนี้
ทำได้
คุณก็ไม่เคยสนใจ
อืม
อ้าว ก็บอสไม่ได้บอกนี่ว่าให้ขอความช่วยเหลือบอสได้
แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมช่วยไม่ได้
เนี่ย
อ้าว
เพราะนางเก่งไงนางคิดไปแล้วไง
เพียงแค่คุณขอร้อง
เออ
ขอให้ผมแก้มัด ขอให้ผมเปิดทีวี
บอดี้ดีอ่ะ
คือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อะผู้หญิงเก่งๆอะ
ขอให้ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าให้
ประธานโทษก็จะมัง
เออ
อ่ะอาจจะส่วนตัวไปนิดนึง
ว่าจะไม่มีผัวแหละเอาตามตรงๆเพราะว่าเพราะว่า
อืม
แค่คุณพูดออกมาผมก็
เก่งมากผู้ชายก็ไม่กล้า
ใช
จบเกมแล้วแต่คุ
เข้ามา
่
ณก็ไม่ได้เอ่ยปากแม้แต่คำเดียว
นี่แล้ววันนั้นเห็น status น้องมา
ปล่อยให้ผมนั่งรอ
ไม่นึง
พอน้องดูฉากนี้ไงน้องก็มองไปรอบตัวน้องแล้วก็อะไรบ้างที่เราทำไม่ได้ในห้อง
รอเมื่อไหร่คุณจะอ้าปาก
อ๋ออะไร
นี้ แล้วก็หันไปเห็นหลอดไฟแล้วแบบ
เมื่อไหร่คุณจะให้ผมเข้ามาในชีวิตคุณ
เปลี่ยนหลอดไฟฉันก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนสายไฟฉันก็เปลี่ยนได้ว่ะ
เฮ้ยทำไม่ได้เลยสักอย่างอะเพชร
อุ้ยตายละ
ทำไม่ได้แล้ว
นี่ไงสยาพูดตอบแบบนี้เลยไม่ได้ตัดมาแล้วใจฉันแอลอะไรนะอ้อยว่าทำอะไรไม่เป็นหรือไง
ทำไม ก็มันก็ไม่ใช่ถูกไหม
แล้วเขาบอกว่าเออก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าอะไรที่ทำไม่ได้หรือไม่มั่นใจก็ยอมรับได้ว่าเราไม่ได้เก่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรก็จะฝึกนะ
ต้องโง่บ้างต้องโง่บ้าง เออนี่
ก็ตั้งหลายอย่างที่ทำไม่ได้
เฮ้ยทำไม่ได้เปลี่ยนหลอดไฟไม่ได้พี่เปลี่ยนหลอดไฟไม่เป็นทำกับข้าวก็ไม่เป็น
ช่วยคิดหน่อยเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้าหาคำตอบให้หน่อยนะอ้าวแต่ทีนี้คือสองคนเขาก็อยู่ด้วยกันตลอดคือตอนนี้บอยก็บอกว่าให้สยามมาอยู่ที่นี่
จ้ะ อืม
เพราะห้องก็ยังไม่เสร็จแล้วก็ให้เหมือนทำโปรเจกต์ใหม่ไม่ต้องออกไปทำที่บริษัทแล้ว
อ๋อฮะ อ๋อ
ก็อยู่ที่นี่เลยตลอดเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดขังนะก็มีออกไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้บ้างแต่ว่าไม่ต้องเข้าออฟฟิศแล้ว
คุกคลี อ่าฮะ
แล้วมันก็มีฉากนี้ที่แบบคือมันหลายฉากมากที่กุ๊กกิ๊กแต่มีจังหวะหนึ่งที่อันเนี้ยบอสจะพูดแล้วจะหลุดปากออกมาแล้วแต่สยาก็แบบห้ามไว้
อือฮึ อือฮึ หรอ
ชมกันดีดีอ่ะ
อ่ะงั้นผมยุ่งเรื่องอื่นก็ได้ที่คุณเคยบอกว่าคุณชอบปานนท์เพราะเขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคุณเนี่ยคุณถึงรักเขามันไม่ยุติธรรม เพราะมันอาจจะมีคนอื่นที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคุณแต่เขาไม่มีโอกาสและเขาจะไม่มีวันได้รับความรักจากคุณมันไม่ยุติธรรม
แล้วบอสคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ถึงขนาดที่จะมีผู้ชายมาต่อคิวเพื่อช่วยชีวิตฉันสักกี่คนฮะ
ก็อย่างน้อยก็มีสองคนน่ะมีผมกับปานนท์ถ้าคุณรักปานนท์คุณก็น่าที่จะรัก
บอสไม่ต้องมาขายทองหยอด ฉันไม่ใช่ผู้หญิงของบอส แล้วก็ไม่ใช่ของของเล่นของบอสด้วย
นี่
เข้าใจปะ
ทำไมถึงไม่
จบไหม
ทำไมนางถึงไม่
คือตอนนั้นน่ะนางอ่ะรู้สึกว่าบอสเป็นคนเจ้าชู้ซึ่งเอาจริงเราจะไม่ได้
นั่น
get feel นั้นนะ
เพราะว่าไม่เก่ง
แล้วหลังจากซีนเนี้ยอยู่ๆก็จะมีผู้หญิงของบอสโผล่มาคนเดียวชื่อพราย
เต็มไปหมดเลย อ่ะเหรอ
เออให้ให้ให้รู้สึกว่าอ๋อบอสมีมีผู้หญิงเหรอไม่เคยเห็นเลย
มัน เพราะก่อนหน้าก็ไม่เคยยุ่งเลยกับใคร
เอออันนี้จิกมันนิดนึงแต่ไม่ได้ตัดมานะครับแต่สุดท้ายสยาไปคุยกับรันแล้วรันก็เลยบอกว่าแกเนี่ยก็แบบทำหุ้นมาแกก็ลองคิดวิเคราะห์จริงๆซิกับสิ่งที่ผ่านมาว่าเขาเล่นเล่นกับแกหรือเขาจริงจังกับแก
จ้ะ ว่า หรือว่าจริงจัง
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จ้ะ
อ่ะทีนี้อันนี้เล็กๆน้อยๆเราชอบอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับสยาแล้ว
อือฮะ
เป็นเรื่องของพราวพราวกับนนท์ตอนนี้เขาเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม
ชอบนางทำไมนางพราว
ไม่ได้ชอบอะไรชอบ word ที่ที่รุ้งตอบโต้มารุ้งแถแบบหน้าด้านๆดีเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจของความเป็นเจ้าของผู้ชายคนหนึ่งฟังจ้ะ
อ่ายังไง อ่า
เหมือนกัน
แฟนเก่าอะสิ แต่ฉันน่ะคือแฟนปัจจุบัน เคยได้ยินไหม the power of now อะ
นาวก็แปลว่าไม่นาน เธอเพิ่งคบกับนนท์เท่าไหร่เอง ฉันคบกับนนท์มาตั้งสามปี เคยได้ยินปะ The power of นาน โอ้โห ไม่ได้
เอา
แล้วยัง
ตอนดูรู้สึกว่าแบบเออลุงเหมาะสมดีที่พูดประโยคนี้อ่ะ
ไม่ก็จริงนะแต่ power of นานอ่ะฉันนานกว่าหล่อนอ่ะ
เออ จะดูแบบว่าอืม
นานของหล่อนคือไม่นานไง
แถๆดีอ่ะชอบอย่างเงี้ยหลังจากที่นนท์กับเอ่อพราวเขาก็กุ๊กกิ๊กกันแล้วเปิดได้เลยนะจ๊ะเบอร์เก้าก็มีช่วงที่นนท์กับพราวเนี่ยเขาจะต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่ของของพราวแล้วก็หลงทางกลางป่า
ครับ อืม
แวะเล่นน้ำตกกันนะ
ขาอ่อนเนาะแค่นั่งแค่นี้ทำร่วง
เออ ใช่ รวมถึงว่าอันต่อไปก็ไปเจอคุณแม่แล้วแล้วแม่ก็ไม่ชอบนนท์
อ้าวแล้ว
ดี
คุณพ่อไปไหนแล้วคุณแม่
อืมแม่ก็จะออกแนวว่าเหมือนไม่มีหัวนอนปลายเท้านิดนึงอะไรเงี้ยเพราะครอบครัวนี้เป็นแบบ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ เรื่องยุ่งยากทั้งหมด
คือเราไม่ได้บอกว่าคุณหมอเป็นหมด
คือนางไฮ
ก็เพราะเธอเท่านั้นแหละ
ทุกบ้านไม่ใช่นะหมายถึงว่าบ้านเนี้ยเป็น
เขาวาง character ว่าเป็นแบบนี้
เจ้ายศเจ้าอย่างเอออะไรอย่างนั้นนะครับแต่เสร็จ
แม่คะ
พี่ปุ้ย
แล้วมันมีประเด็นก็คือคุณพ่อออกไปตามหาพราว
แต่ว่านนท์อ่ะเขาเป็นแฟนพราวนะ
เป็นเพื่อน
เพราะพราวมาถึงช้าไง
ตอน
อ่า
แล้วพราวไปค้างคืนกับนนท์มาคืนหนึ่งเพราะหลงทางแล้ว
นี้เป็นได้แค่เพื่อน ไม่อนุญาตให้เป็นมากกว่านี้
อะไรแบบดินถล่มอะไรเงี้ยเปิดอันต่อไปครับ
ก็ต้องไปช่วยพ่อเหรอ
ก็เลยไปตามหาพ่อแล้วตามหาพ่อเสร็จก็ทำให้แม่แบบซาบซึ้งน้ำใจ เป็น feel นั้นประมาณนั้นเนาะ
อืม อือหือ
อ่ะภาพนิ่งมาดูหน่อยว่าสรุปคุณพ่อคุณพ่อกับพี่ชายคือรถตกเหวเลยนะแก้ไหมตกเหว
ตกเหวนะเหวอืม
อ่ะขอภาพนิ่งมาครับตกเหวคือสองคนเข้าโรงพยาบาลเบอร์นี้นะ
ก็ก็หนักนะเมื่อกี้ก็คือสลบเลยนะ
ก็หนักนะ ใช่เปิดอ่ะเปิดคลิปต่อไปจ้ะ
เหวลึกถูกไหม
เหวก็ได้อ่ะ <laughs> ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
เหตุการณ์ครั้งเนี้ย
แม่ก็บอกว่าโอเคเห็นถึงน้ำใจที่นนท์มีแล้วก็เห็นว่านนท์อ่ะสามารถแบบเตือนสติพราวให้สงบได้เพราะพราว panic อะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้ฉันรู้สึกว่า เธอสอบผ่าน ฉันยอมให้เธอคบกับลูกสาวของฉันนะ
อ๋อก็ผ่าน
เออก็ผ่านแล้วพอผ่านเสร็จเปิดอันต่อไปพราวก็แบบคือนิดนึงเนาะว่าแบบพ่อกับพี่แบบ
ขอบคุณครับ
อ๋อพ่อกับพี่ป่วยนะที่
เออแต่นางแบบ happy ที่แบบ
ว่าไม่เคยมีใครทำให้คุณแม่เนี่ยยอมรับได้เร็วขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
เออไม่เคยมีใครรับ เคยรับผู้ชายได้เหมือนแม่ไม่ค่อยรับใครได้ง่าย
นนท์ทำได้
ก็
เหมือนตอน
ยังไง
นางแรดไงก็อุ้ยตาย
นี้เลย อุ้ยนี่พี่พูดเองโอเคเลย
ขอโท
เชื่อนะว่า
ษ
quote ไหม quote
ถ้าเราให้ความ
ขอ
ไหมขึ้น quote ไหมว่า
ไม่ไม่ผ่านไปแล้ว
เราก็จะได้
เออว่าเราพูดถึงตัวละครนะเออตามนั้นแต่ทีนี้จะบอกอย่างนี้พี่เติ้ลช่วงที่เล่าเรื่องพราวกับนนท์นะเรารู้สึกว่าแบบไม่อยากดู
ก็ เออ ทำไมอ่ะ
พยายามคิดมาว่าเพราะอะไรได้เหตุผลดังนี้คือ
เขาไม่ได้พ่ออิจฉานาง
หนึ่งเวลาดูพราวกับนนท์เนี่ยเราจะเราจะมีคำว่าแบบทั้งทอแลทั้งแบบเธอไม่มีสิทธิ์อะไรเงี้ยตลอดเวลามันจะดังก้องขึ้นมาว่า
อ่า คือแต่ไม่ คือในเรื่องคือเป็นคนเลวก็ไม่ควรจะมา happy อ่ะ
ใช่เธอไม่ควรอย่างนี้แล้วก็คู่บอสกับสยาที่เราบอกมันนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งดีมากแล้วกับแล้วคู่บอสกับสยาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาย้ายมาอยู่ด้วยกันอ่ะมันได้เห็นมุมใหม่ๆของบอสมุมใหม่ๆของสยา
อืม อืม อืม
ในขณะที่ตัวพราวกับตัวนนท์เนี่ยเราเคยเห็นมุมกุ๊กกิ๊กแบบเนี้ยตั้งแต่ก่อนที่เรื่องแอบรักคือพราวที่โกหกเนี่ยนะมันจะเปิดออกมาแล้วดังนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เออแอบเซ็งน่าเบื่อเลยพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ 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 ฮะ ไม่เกี่ยวกับว่าเพราะว่าเกลียดนาง
เกลียดนางพราวด้วยหนึ่งสาเหตุเออก็บวมก็รวมกันแต่นี่เราจะบอกว่าคือไม่ใช่ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนเรานะแต่นี่คือหนึ่งความรู้สึกที่แบบ
โอเคนะมันเลยไปเออแต่มันก็เป็นได้ไงเออ อ่าฮะ
ตอนนี้ไม่ได้รักตัวละครนี้
ก็คือแล้วก็เลยไม่อยากดูซีนอะไรแบบนี้
ไม่อยากดูไม่อยากรู้แม้กระทั่งว่าตอนจบนางจะชิบหายยังไงด้วย
โอ้โหตายแล้วนี่คือ
คือเกลียด
นี่ไม่เกลียดถูกไหมแต่แค่อยากให้ตาย
คือเกลียดมากเอออ้าวแต่ว่าในที่สุดมีเอาเดี๋ยวนะไปดูอ้าวงั้นขอข้ามไปที่เบอร์ยี่สิบเลยกันเดี๋ยวไม่ทันนะครับทีนี้ไปที่เบอร์ยี่สิบเปิดมาอย่างที่บอกเขาก็จะมีแบบฉากนนท์พราวสวีท
โอเค ซีนสวีท
บ่อยมากแล้วมันก็แบบ
แฟนน่ารักแบบนี้ไง
มันก็น่ารักแหละอ่ะ
อ่ะแต่ได้ได้แฟนคลับอ่ะเข้าใจไหมแฟนคลับคู่นี้ก็
ได้แฟนคลับเออ
happy อ่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้ว่าสองคนนี้เล่นไม่ดีแต่เราแค่รู้สึกอย่างที่บอกมันไม่ได้มีอะไรใหม่แล้วก็ไม่ได้ชอบพราวตอนเนี้ยเออ
อินก็รู้สึกตัวละคร อืม
อ้าว ก็
มีถึงขนาดที่มันเกิดซีนนี้เรารู้สึกว่าขัดใจอย่างยิ่งเปิดเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ
มันเป็นการแสดงความชื่นชมของชาว
ขัดใจอย่างยิ่งเลยเหรอ
อีโมโนนนท์ถามอะไรฉัน
ขัดใจอย่างยิ่ง
คุณลืมปานนท์ได้หรือยัง
บอสแกล้งเมานะฉากนี้
ถามทำไม
ลืมปรานนท์ไปหรือยัง
อ้าวตอบมาสิลืมไปถึงไหนแล้วลืมได้หรือยัง
สยาบอกว่าอยากลืม
ฉันไม่ได้มีสวิตช์ปิดเปิดนะ
อืมพี่เบิร์ดนะ
ที่จะ สั่งปิดปุ๊บก็จะลืมได้ปั๊บอ่ะ
พี่เบิร์ดฉันไม่มีชีวิตที่ใจ
อืม
เอ้า แล้วคุณอยากลืมแบบมีสวิตช์ไหมล่ะ
อุ้ยแต่
นี่
ผมช่วยได้
ดูว่าบอสจะกดสวิตช์ตรงไหนนะ
อุ้ย
ช่วยยังไง
ผมเล่นกล
บอสจะเล่นกล
สะกดจิตแล้วคุณก็จะลืมได้แบบนี้เลย
คลิกเลย
อ่า
อ่ะโชว์หน่อย
ทำยังไง
นี่ แล้วก็ตัดมาคู่นี้ เราก็แบบเดี๋ยวตัดทำไมสลับทำไม for what
อันนี้เขาก็จังหวะเขาจะให้แบบว่ารอแหละ
ตัดทำไมเนี่ยแค่นี้
อย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ
แล้วก็มีอีกนะหลายอันที่แบบตัด
ฉันไม่ได้เหมือนสาวๆ
อ๋อลิงหุ่นหงิด
ไป เรื่องหงุดหงิดว่าไม่ได้อยากดูอยู่แล้วแล้วยังมาเอามาคั่นอีก
กองอันนี้ถ้าแบบไอ้คนหนึ่งอยากดูไง
อ่าแล้วแต่เลยฉันว่าแบบทำเป็น section ไหมหรือว่าขึ้นหัวเบรกว่าเบรกนี้เล่าเรื่องใคร
โอเคให้เลือกเลยไหมกดเลือกเลยกดเลือกเลยเออกด
ฉันจะได้ข้ามไปดูช่องอื่นก่อนกดโหวตเหรอโหวตปรากฏว่าเขาโหวตคู่นั้นมากกว่าฉันอดดูชีวิตบอสต่ออ่ะแล้วสุดท้ายสองคู่ก็ happy กันไป
อืม
เออก็
คือตอนนี้ก็ต่างต่างคู่ต่างรักกันแล้ว
ต่างคู่ยังอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันนะครับ
สำหรับนนท์
พาวถังขยะมาใส่
อ่ะโอเคพอครับทีนี้ก่อนหน้านี้จริงๆมันมีฉากหนึ่งก็คือส
รถทำไมพาว
อ๋อพ่อกับพี่หายแล้ว
ยา สยาก็จะไปแนะนำพราวแล้วว่าแบบเนี่ยอาจจะบอกให้ว่าบอกแอบรักก็เป็นคนยังไงบ้างเธอจะได้ไม่โป๊ะแตก
อืม อ๋อโอเค
เหมือนแบบจะได้ตัดปัญหาไปซะแต่เรื่องมันโป๊ะแตกจนได้เพราะนนท์น่ะทำเหมือนเคสมือถืออะรูปดอก
จะได้จบ
Love in a Mist
ซึ่งเคยคุยกันไว้
ซึ่งเป็นชื่ออีเมลที่แอบรักใช้
อ๋อ
แล้วแอบรักก็ให้ความหมายแล้วว่าคืออะไรแล้วพราวไม่รู้จัก
ไปแล้ว นางไม่รู้โป๊ะแตกว่า
แล้วนนท์ก็คือซักเลยนะว่า
ทำไมไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เคยเห็นจริงๆหรอ เนี่ย ไม่เคยเข้าใจหรอจนพราวก็แบบไม่รู้เนี่ยได้ยินครั้งแรกเลยเออเก๋ดีนะแล้วก็พังถูกไหมเพราะนนท์ก็รู้ความจริงว่าแบบ
เออ นนหวีดไหม
นนท์หวีสยองเลยก็แบบไม่ช่วยแล้วหลังจากนั้นนี่อันนี้สิเอออยากดูแล้วเปิดเบอร์ยี่สิบสี่
เหรอ ด่ากันถูกไหม
ไม่ด่า พราวได้รับของขวัญก็คือการเฉยชาจากปรานนท์ ไม่มีตัวตนอีกต่อไปในสายตาปรานนท์ไม่แม้แต่จะพูดว่าแบบไม่ไปด้วย
อ่านางก็งงสิ
เออนางเพราะนางไม่รู้ตัวนะว่านางผิดอะไร
งงสิ เออนางก็งงสิ
คือวันนั้นที่เดทปานนท์ก็ขอตัวกลับเลยนะตอนนั้นก็กลับเลยแล้วก็บอกเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแต่ไม่คุยอีกเลยไปกินข้าวอะไรก็ไม่แยแส
อ๋อเหรอพอตัวกลับเลยเหรอ ก็น่าจะเอะใจได้นะว่าถ้าเขา
พราวซื้อกาแฟมาก็ไม่กิน
ก็ไม่แคร์
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ข้างฝั่งสยาเป็นยังไงไปดูสยากันเปิดมาอันนี้สายแกใจอีช้อนมากจริง
สากใจอีชอถูกไหมอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ข้างสยาคือ happy นะพี่เติ้ล in love เลยเปิดมานะครับไปซื้อดอกไม้คือตอนนี้สยาเหมือนเป็นแม่บ้านแล้ว
อือฮึ
เพราะนางก็ทำงานอยู่ที่นี่ตลอดไง
<laughs>
เพอเจอแบบไปซื้อดอกไม้มาเตรียมจัดให้บอส
นางรับจัดจัดดอกไม้ในงานได้นะเอาจริง
จัดให้บอสจัดให้บอส
นางทำ organizer จัดดอกไม้ได้นะ
แต่ว่านางก็ไปเจอความลับของบอส
อ้าว
ซึ่งไม่ใช่ความลับของพีชแล้วเป็นความลับของปีเตอร์ไม่ใช่บอสนั้นเปิดอันต่อไปสินางไปแบบว่าก็คือจัดห้องอะนะแล้วไปเจอกล่อง
เออ อ่ะ
กล่องเก็บความลับแล้วก็เจอรูปของบอสกับเจนซึ่งซึ่งนางก็เคยรู้จักเจนนะ
ซึ่งนานแล้วนี่เขาก็เป็นเพื่อนกันแล้ว
ว่าเป็นเพื่อนใช่แล้วมันมีคำว่า love you แต่ประเด็นต่อมาอันนี้เราจะเราจะจ้องเลยว่า
เดี๋ยวมันจะ
จะเข้าใจผิดต้องสมเหตุสมผลนะที่จะเข้าใจผิด
ว่า love you ยังไง
เจอรูปว่าบอสอุ้มเด็กอยู่และเจอสูจิบัตรว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกบอส
เป็น บอส
ชื่อบอสเซ็นว่าเป็นพ่อแต่คนดูรู้อยู่แล้วว่าบอสไม่ใช่พ่อเพราะเขาปรากฏตัวแล้วบอสเออพ่อตัวจริงก็คือคุณปีเตอร์ที่เป็นฝรั่งจริงอะ
อ๋อโอเค
ปีเตอร์อันนั้นนะนะเออเพราะฉะนั้นคนดูจะรู้แต่สยามไม่รู้
โอเค แต่ต้องอธิบายว่าเพราะอะไรใช่ไหมถึงมารับเขาเขารับเป็นลูกด้วยเขาอธิบายยัง
ใช่ เออคนดูคนดูรู้แล้วนะก็คือเหมือนพ่อเขาไม่ดีทิ้งไปอะไรเงี้ยเออแล้วแล้วก็ต่อมาเปิดอันต่อมาครับเราก็รู้สึกว่าหลักฐานแค่นี้ยังไม่พอนะที่จะทำให้สยาปักใจเชื่อมันก็เลยมีฉากนี้เพิ่มมาซึ่งเรารู้สึกว่าอ่ะถ้าได้ยินแบบนี้โอเคแล้ว
เหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
คือพ่อจริงๆอ่ะจะมาเอาลูกไป
ไม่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 
แล้วลิฟก็เลยมาปลอบแล้วพูดว่า
ผมจะดูแลเอง
ถ้าเป็นผมก็ไม่ยอมเจนก็ลูกผมเหมือนกันนะ
เขาก็เป็นลูกผมเหมือนกันนะมันก็ชัดเจนในในตั้งแต่สยานะ
คือใน ในมุมของแสดงว่าตายแล้ว
ซึ่งเรารู้สึกว่ารับได้ถ้าสยาเจอเบอร์เนี้ยเข้าใจผิดได้ไม่มีปัญหานะครับ
อ่าฮะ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 
สยาก็เลยไปหารัน
จ้ะ
ไม่รู้จะไปไหนก็เลยไปพึ่งกับรันแล้ววันนั้นเปิดมาเบอร์ยี่สิบแปดฝนตก ปรานนท์จะต้องเอาสินค้ามาส่งให้รันพอดีเพราะพี่สาวฝากมาส่ง
นางมานางมาช่วยกันแบบวันนั้นปะ
ใช่ โป๊ะเชฟประเดะอีกทีหนึ่ง
ความทรงจำปรานนท์กลับคืนปะ
ปรานนท์ไม่ได้ความจำเสื่อมอันนั้นเรื่องที่แล้วชื่ออะไรนะ เรื่องที่แล้วที่เล่นกับ น้องเบลล่าอันนั้นความจำเสื่อมอันนี้ไม่เสื่อมแต่ปรานนท์ทำให้นึกได้ว่าเฮ้ย
จำไม่ได้แล้ว
ผู้หญิงวันนั้นที่ผมช่วยคือพี่ใช่ไหมเพราะปรานนท์จำไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
เออแล้วสยาก็แบบยังไม่ตอบอะไรเงี้ยและในที่สุดปรานนท์ก็บอกว่าผมจะถามคำถามพี่แล้วให้พี่ตอบ
แล้วปรานนท์
ถ้าพี่ไม่อยากตอบล่ะงั้นพี่พยักหน้าก็พอถามเช่นนี้ฟังกันสิ
ก็คือถามทุกอย่างที่เคยคุยนั่นน่ะ
อืม เบอร์ยี่สิบเก้าครับ
พี่สยา กลัวฟ้าร้องฟ้าผ่าใช่ไหมครับ
ยังยอมไหม
มันก็ตอบนะ
enlighten นะ
มันก็พยัก
อุ้ยหมากดีๆอันเนี้ย
พี่สยารู้ว่าผมกลัวน้ำทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
พี่สยารู้จักดอก Love in a Mist ใช่ไหมครับ
นี่คือคำถามไฮไลท์
ดี ดูเรียกก็รู้แล้วล่ะ
เออ
มันเป็นดอกไม้ที่ชื่อแปลกมาก
ดอกอะไรอ่ะ
น้อยคนครับที่จะรู้
ก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งคือมันจะมีสองความหมายคือรักในสายหมอกหรือไม่ก็ปีศาจในพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าแบบความรักมันก็มีทั้งคุณทั้งโทษอะไรประมาณนี้ครับ
จำได้ตลอด
พี่สยา
ที่คุณแอบรักก็เคยให้ข้อมูลไว้
รู้จักดอกไม้ชนิดนี้ใช่ไหมครับ
เสียงดังๆครับ
ใช่ไหมครับ
จูบไหม
ให้ดูสิ
หมากดีมากเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ทำใจไม่ใช่แล้วก็นี่จบกระชากวิญญาณเหมือนกันจบแค่นั้น แต่ตอนต่อไปก็มีอะไรนิดนึงแต่ยังไม่เล่าแล้วกันเดี๋ยวให้รอดูอ่ะแต่ยังไม่หมดอันนี้จะขอจิกนิดนึงคือฉากที่สยานั่งแท็กซี่มาหารันนะพี่เติ้ล
โอ้ ย อ่าฮะ
ดูคนขับแท็กซี่นิดนึงอันนี้เดี๋ยวจะเล่าว่าเรารู้แล้วว่าพี่เขาเป็นใครนะเปิดมาครับเบอร์สามสิบ
คุณคะ จะให้ไปส่งตรงไหนคะ
เอ๊ะ
คือตอนที่เราดูนะพี่เติ้ลเราต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่เขาเล่นปกติก็คือไม่ได้ว่าเปิดเบอร์สามสิบเอ็ดต่อได้เลยครับไม่ได้ว่าเล่นดีหรือเล่นแย่แต่
อืม แล้วก็
บุคลิกพิเศษ
ถนนเข้าไม่ได้ค่ะคุณ
มันมีความ
แน่นอน
ตรงจากตรงนี้นะคะ
พิเศษ character พิเศษ
โดดเด่นอะเราเลยเราเลยกำลังลุ้นว่าจะมีผลอะไรกับเส้นเรื่องต่อไหม
อ่าฮะ เออทำไมถึงต้องเอามาเป็นคนขับแท็กซี่โอเค
ทำไมถึงต้องเป็นคนนี้ ก็ไม่มี
เอาจริงเหรอ
เราก็เลยจะมาจิกว่าแล้วทำไมต้องเลือกคนนี้มารับบทนี้หลังจากนั้นมันก็มีกระทู้ในพันทิปก็เลยรู้
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ว่าพี่คนนี้เป็น costume ในในเรื่องนี้แอบรักออนไลน์ก็เลยเอามาเล่น
อ่าฮะ จ้ะ แล้วก็มาเล่นสนุกสนุกเนี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นแต่เรารู้สึกว่าพอเอามาเล่นอ่ะ
character มันดูมีอะไรไง
ด้วย character มันดูมีอะไรแล้วพอมาเล่นในบทที่มันไม่มีอะไร
อะไรมันเลย
มันเลยประหลาด
คนเลยแบบเอ๊ะทำไมต้องมีเออเราเข้าใจเราเข้าใจเพราะว่ามันจะจับตามองไงวะ
ใช่ เออ
ทำไมต้องมี character โดดเด่นแบบนี้
ใช่อันนี้ก็มาจิกเล็กๆนะครับอ่ะ
โอเค พี่เขาดังไปเลยสรุปชื่ออะไร
พี่เขาดังไปเลยแล้วเราชอบที่แบบเข้าไปดูในเฟซของพี่เขาพี่เขาบอกเออไม่เป็นไรพอแล้วทุกคนแท็กกระทู้มาให้พี่เขามากพอแล้วฉันรับรู้นะ
โอเค